นะคะ อันนี้คือบอร์ด สามสิบสอง นิ้ว ชิง เฮ้ย สวยอะนะคะ อันนี้คือด้านหน้า เป็นกระดาษทราย แล้วอันนี้คือลายข้างหลังเรา น่ารักไหมทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาเจอกันในคลิปครูตอง unbox นะคะ วันนี้เราจะมา unbox กีฬาที่กำลังฮิตมากในหมู่วัยรุ่นนะคะ ก็คือเซิร์ฟสเก็ตนั่นเองนะคะ คือครูตองเล่นไม่เป็นเลย แล้วก็บอกเลยว่าวันนี้คือไม่ได้มีความรู้นะ แล้วก็ไม่ได้มาพูดอะไรเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเทคนิคการเล่นหรือแบบการเลือกซื้อคือเลือกซื้อจาก Lazada เราก็เปิดเปิดเปิดแล้วเราก็จิ้มจิ้มจิ้มกดซื้อมานะคะ คือเราซื้อมาในเราเลือกคิดว่าที่ถูกที่สุดอะเพราะว่าเราไม่ได้ไปเล่นสนาม เราเล่นที่พื้นแบบหน้าหมู่บ้านเราในบ้านเราอย่างเงี้ย มันก็เป็นพื้นปูนธรรมดานะคะ เราก็เลยคิดว่าเราเอาถูกๆมาเล่นไว้ก่อน แต่ว่าจากที่ครูตองไปดูมา คือมีราคาหลักแบบ สองหมื่น สามหมื่น อย่างเงี้ย ก็มีนะ ทุกคนที่เขาเล่นกันเป็นระดับโปร แล้วก็เล่นกันแบบตัวนั้นตัวนี้เป็นตัวหายาก เป็นลายหายากนะคะ ยี่ห้อต่างๆ ซึ่งครูตองก็ไม่รู้จักอะไรทั้งสิ้น <laughs> ก็คือเห็นเขาเล่นกันเราอยากเล่นนะคะ ก็เลยแบบเอาที่ถูกที่สุดแล้วก่อนมา มาลองเล่นก่อนนะคะ ก็อยู่ที่ราคาประมาณเนี่ยลดไปลดมาเราก็ใช้เราใช้คูปองใช้อะไรอย่างเงี้ยของร้านของ Lazada ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ก็คือรวมขนส่งมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ครูตองเลือกที่พร้อมส่งในไทย จริงๆใน Lazada Shopee อ่ะมีเอ่อ pre-order จากจีนเยอะมากนะคะ แต่ก็ต้องรอของประมาณสัก สิบสี่ วัน ซึ่งครูตองรีบนะ เพราะว่าอยากเล่น ก็เลยเลือกตัวที่พร้อมส่งในไทยก็จะราคาสูงขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ที่พอเอ่อ pre-order จากจีนเนี่ยก็จะมี พันสอง พันสาม ถึง พันห้าร้อย ประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ลายแล้วแต่รุ่นเนาะ คือเขาบอกว่ามือใหม่อะเล่นอะไรนะ ซี เอ็กซ์ สี่ ใช่ปะ มันเป็น truck แบบ เป็น truck แบบบูทอะไรไม่รู้ ไม่รู้จัก คืออะไรไม่รู้เรียกไม่ถูก ช่างมันก็คือมันจะมี ซี เอ็กซ์ สี่ ซี เอ็กซ์ เจ็ด แล้วก็ล่าสุดเป็น truck แบบ เอส เจ็ด เอส เจ็ด รู้สึกว่าเขาจะเหมือนแบบมีตัวรองแท่นอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งที่เขาเรียกอะ อะแดปเตอร์ให้มันสูงขึ้นเนาะ คือเราก็ไปศึกษาแหละจากนักเรียนในคลาสเราว่าแบบเฮ้ยถ้า ซี เอ็กซ์ สี่ มันเล่นได้ไหมอะไรแบบเนี้ยนะ ก็เล่นได้มือใหม่เนี่ยเหมาะจะเล่น ซี เอ็กซ์ สี่ นะคะ แล้วก็น้ำหนักความสูงเราอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง นิ้ว บอร์ดประมาณเนี้ยกำลังดี เราก็เลยจัดเลยนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือ Safety เดี๋ยวแกะ safety ก่อนละกัน นะคะ safety อ่ะเราได้มาจาก Shopee ทุกคนก็คือเราเป็นนักช็อปออนไลน์นะคะ คือราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อย ต้นๆ รวมส่งอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้ประทับใจมากคือส่งเร็วมาก กดสั่งปั๊บวันรุ่งขึ้นส่งของแล้วอีกวันถัดมาคือถึงหน้าบ้านเลย นะคะ คือเป็น safety สนับ เข่า เอ้ย เข่า อันนี้คือข้อศอกใช่ปะ อ่ะ อันนี้ทุกคน นะคะ ก็เป็นของอะไรไม่รู้อ่ะ คือเราก็ไม่รู้จักหรอก แล้วก็สั่งมาด้วยความไม่รู้ เอาจริงๆ คลิปนี้คือเป็นคลิป unbox ที่ซื้อของโดยแบบลองดู ลองเล่นดูก่อนนะ เราก็ไม่ใช่โปรอะไรนะคะ เราก็แกะ แกะเลย นะคะ อันนี้คือ สนับอะไรอ่ะ ศอกเหรอ ใช่เหรอ ไม่ใช่ อันนี้คือหัวเข่าทุกคน หรือยังไง คือมันเป็นอย่างนี้ เราเลือกอันที่มันเป็นแบบ มันจะมีผ้าหุ้มข้างหลังด้วยอะค่ะ คือเราเลือกใส่ได้สองแบบ คือเราจะใส่เป็นแบบ snap แบบเป็นแบบตีนตุ๊กแกอย่างนี้ โดยที่ไม่ต้องสวมผ้าก็ได้นะคะ หรือจะสวมผ้าเข้าไปลักษณะประมาณนี้ทุกคน นะคะ แล้วก็มีตีนตุ๊กแกตรงนี้เพื่อให้มันมีความแน่นนะคะ เราก็ดึงเราก็ให้มันแน่น อันนี้คือเข่าเนาะ อันนี้ไม่ใช่ข้อศอก อันนี้อยู่ตรงนี้นะคะ มันจะมีสนับข้อศอกเข่าแล้วก็มือ เขาบอกว่ามือตรงนี้สำคัญมาก ซึ่งจริง เพราะว่าวันที่ลองเล่นของลูกศิษย์ครั้งแรกอะคือล้ม คือหงายตึ้งไปเลย แล้วก็สเก็ตก็กระเด็นไปข้างหน้า พอหงายปุ๊บเราเอามือลงพื้นอะตรงนี้กระแทกพื้นเจ็บมากทุกคน อันนี้คือข้อศอก ใส่ยังไง
ลองก่อนใส่อย่างนี้เหรอ อ่ะ แน่นหรือเปล่าเนี่ยถูกไซส์หรือเปล่า อันนี้คือไซส์ M ค่ะทุกคนครูตองว่าครูตองก็ก็อ้วนอยู่ระดับหนึ่งนะหุ่นดี อันนี้ก็แน่น เฮ้ยเออแน่นมากทุกคนแบบดีอะนะคะ อันนี้คือมือนะ อันนี้เขาบอกว่า ลูกศิษย์ครูตองบอกมาว่าสำคัญมากเลยต้องใส่นะคะ เพราะว่ามือแตกนะคะทุกคน ยังไม่แกะสเก็ตเลยอะคือมัวแต่ทำอะไรก็ไม่รู้อยู่เนี่ย มือ ใส่ยังไง ใส่อย่างนี้ ใส่ผิดข้าง ใส่ผิดข้างทุกคนนี่ อ่า นี่ แล้วยังไงต่อ อ๋อ อันนี้นะคะ
เฮ้ย ดูแบบ ดูเล่นเก่งขึ้นมาเลยอะ พอใส่แล้วดูเล่นเก่งเห็นปะ ใส่ข้างเดียวละกัน หัวเข่าคงไม่ หัวเข่ามันมองไม่เห็นนะทุกคน เอาไว้ก่อน อ่ะ เก็บ คือครู เออเออเออครูตองว่ามันดีอยู่นะ ในราคาประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รวมส่ง เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไว้ให้ที่ข้างใต้คลิปละกันเนาะว่าเราอะไปสั่งที่ไหนอะไรยังไงร้านไหนนะคะ ร้านนี้ดีมากเลยจะบอกให้ส่งไว นะคะ อ่ะ ต่อไปมา ตัวสำคัญคืออันนี้คือเปิดพร้อมกันครั้งแรกตื่นเต้นมาก เฝ้ารอดูทุกวันในแอป Lazada ว่าส่งของถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วส่งหรือยังส่งหรือยัง ฉันก็มัวแต่ไปพร่ำเพ้อถามหาคนขายว่า ยังไงคะพี่ยังไงคะแพ็คยังคะส่งยัง เฮ้ย คือเราเลือกลายที่มันเป็นผู้หญิงน่ารักฟรุ้งฟริ้งมากทุกคนนะคะ อันนี้คือบอร์ด สามสิบสอง นิ้ว ชิง เฮ้ยสวยอะนะคะ อันนี้คือด้านหน้า เป็นกระดาษทรายแล้วอันนี้คือลายข้างหลังเรา น่ารักไหมทุกคน เป็นแบบว่าเป็นลายแถบๆสีๆ คือจริงๆอ่ะมันมีอีกลายหนึ่งที่ชอบมาก เป็นลายแบบฟ้าฟ้าสลับสลับกันตรงนี้เต็มๆนะคะ มันจะไม่ได้เป็นสีขาวเลย เพราะเราเป็นคนชอบสีสัน ก็หมดของหมดนะคะ คืออันเนี้ยเราถามเขาว่าแถมยางรอง truck ไหม truck คืออะไร truck คือตัวแกนตรงเนี้ยทุกคนนะคะ ตัวแกนที่มันยึดอยู่กับบอร์ดแล้วก็ล้อนะคะนะคะ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า truck ซึ่งทุกคนดูมันจะมียางรอง truck อยู่นะคะ ลูกศิษย์ครูตองบอกว่าถ้ามันไม่มียางรอง truck อะเวลาเลี้ยวแล้วล้อมันหักอะมันจะทำให้เวลาเราคือเซิร์ฟสเก็ตสเก็ตเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมันจะต้องเหมือนใช้การบิดตัวใช่ป่ะ เวลาเราเลี้ยวแล้วเราบิดอะถ้าเราไม่มียางรอง truck อะล้อมันจะมาขูดกับใต้บอร์ด แล้วทำให้บอร์ดเราเป็นรอยนะคะ ซึ่งร้านเนี้ยก็แถมยางรอง truck มาให้คือใส่มาให้เลย แต่คือไม่ได้มียี่ห้ออะไรเลยนะ ก็เป็นเหมือนแบบทั่วๆไปอะทุกคนครูว่ามันก็คงพอเล่นได้นะคะ แต่สำหรับคนที่เขาเป็นโปรเล่นกันจริงๆอะเขาก็คงจะมียี่ห้อมีรุ่นมีอะไรที่มันดีกว่านี้นะคะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันที่หน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูต่อวันนี้ก็ตอนนี้คือแกะกล่องให้ดูเฉยๆ เดี๋ยวไปลองเล่นข้างล่างเนาะ ตรงนี้ก็คือเล่นไม่ได้บนห้องทำงานนะคะ แต่ว่าคุณภาพของก็คือโอเคนะลายไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ ก็ดี ก็สำหรับตอนนี้ก็คือแกะกล่องแล้วเดี๋ยวลงไปเจอกันข้างล่างหน้าบ้านนะคะ เราจะไปลองเล่นพร้อมกันค่ะอ่ะเรามาที่สนามนะคะ ก็คือว่าเราลองเล่นที่หน้าบ้านเราแล้วคือปูนมันแบบขรุขระมาก เราก็เลยต้องมาเล่นที่สนามโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ ก็ลองเล่นแล้วพบว่าคือมันดีแต่ว่าคือทุกคนอยากจะบอกเลยว่าซื้อสเก็ตครั้งแรกสิ่งที่ต้องทำคืออะไรรู้เปล่า ซื้อมาปุ๊บกรุณาไขตรงนี้ก่อนนะ คือเราต้องไขไอ้ตัวน็อต truck ตรงเนี้ยที่มันเป็นหกเหลี่ยมอะใช้ skate tool ที่เขาให้มาก็ได้ หรือว่าใช้ประแจหกเหลี่ยมก็ได้ หรือคีมก็ได้หนีบแล้วก็หมุน คือไขให้มันหลวม เพราะว่าอะไร คือตอนแรกเล่นอยู่ตั้งนานเว้ย แม่งไม่หมุนอย่างนี้นะ ไม่ได้โยกอย่างนี้ได้ ก็คือเล่นอยู่ตั้งนาน โยกอยู่ตั้งนาน ทำไมไม่ไป ทำไมไม่ไป หรือฉันเล่นไม่เป็น ปรากฏคือไม่ใช่ค่ะ คือโง่ คือไม่ไขออก ทุกคนต้องไขให้มันแบบ มีความโยกของล้อนิดนึงนะคะ แล้วก็ไปลองเล่น เวลาเล่นเราก็คือการปั๊มก็คือโยกได้เลย ง่ายมาก อันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่มันก็มีเสียงแอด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 นิดนึงนะ ตรงตัว truck อะเหมือนต้องไปหยอดน้ำมันหรือไปโมนิดนึงนะคะ อ่ะ